สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมช่างใหญ่นะหรืออาจารย์ใหญ่นี่ใครครับเนี่ย
ครับช่างจากซอยอารีครับพหลโยธิน7ครับ
เมื่อกี้นี่ ตัดทรงอะไรไป
อ่ะ
ปฏิบัติงานจริง
ลองทรงสูงไทยขาวนวลกลืนครับ
ใช้รองฟันเยอะๆใช้หวีน้อยๆแล้วมันสลับซับซ้อนไหมรองฟัน
ครับผม ครับ ก็ไม่ครับ ถ้า
เราขึ้นทรงยังไงเล่าให้ อาจารย์ฟังหน่อย
กำหนดความขาวด้วยแบตเตอรี่นะครับ จิกลากลงแล้วก็ ตะแคงมุมแบตเตอรี่ครับ ถ่ายจาก ด้านซ้ายไปทางด้านขวาครับ กำหนดความขาวประมาณ1 นิ้ว
กำหนดความขาวมันมี3วิธีเราใช้2วิธีเลยเหรอ
ครับ ผม แบ่งผมมาจากกันก่อนฮะแล้วก็ตะแคง
ตะแคงขึ้นไปบนเส้นเหรอนะ
ครับผม
แล้วยังไงต่อ
แล้วก็ ไล่เฟดครับ
ใช้เฟดก็คือไถ
ครับผมเริ่มจาก
ขาว
ครับ
นวลกลืน
ครับผม
แล้วก็ทำนวลทำกลืนใช่ไหมทำกลืน
ครับ
ด้วยอะไรทำ
ตอนแรกผมถ่ายเบอร์2
เบอร์สองมันผมมันได้เหรอเบอร์สองขนาดนั้นนะ
ด้วย มันกินนิดเดียวครับก็
ก็มันไม่ผมมันไม่ได้ถึงมันไม่ได้ยาวถึงเบอร์สองไม่ถึง6
ลด
มิลลิเมตรนะ
ครับ
ใช่ไหมหน้างานมันแค่
ครับผม
เต็มที่ก็ไม่น่าจะเกินเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
1.5
เบอร์หนึ่งด้วย ก็ขึ้นทรงเบอร์สองแล้วมันไม่มีผมก็ต้องเปลี่ยนรองฟันอีกใช่ไหม
ครับผม
ก็สรุปแล้วตัดสินใจขึ้นเบอร์หนึ่งครึ่งไม่ดีกว่าเหรอเมื่อกี้
ก็ลดลงมาเรื่อยๆครับ
ใช่ไหม
ครับผม
แล้วก็ขึ้นไปสูงขนาดไหน
ด้านข้างก็1หน้าหวีครับ1หน้าหวีใหญ่
วัดจาก รอยที่เรากำหนดความขาวขึ้นไปใช่ไหม
ครับผม ข้างหลังก็ บนใบหู ความทุยบนใบหูครับ
บนใบหู
ครับผม
แล้วเก็บนวลยังไงเก็บนวลด้วยรองฟันเบอร์อะไร
ผมก็ทดลงมาเรื่อยๆครับใช้เบอร์ 1.5 แล้วก็ทดลงมาเป็น
เบอร์หนึ่ง
เบอร์1แล้วก็ 0.5 แล้วก็ 0.25 ลบเส้นครับ
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง แถวบนใช่ไหม
ครับผม
เบอร์หนึ่งครึ่งแถวบน
ครับ
แล้วก็ตรงกลางเป็นเบอร์อะไร
ลงมาก็เป็นเบอร์ 1ครับ
ใช่ถูกเบอร์หนึ่ง
ครับ
แล้วก็ตรงบริเวณจุด ไอ้ นวลเนี่ยเราใช้เบอร์อะไร
จุดนวลลบเส้นเหรอครับ
ใช่ตรงไม่ใช่ลบเส้นทำนวลอ่ะ
0.25 ครับ
0.5 สิทำนวล
อ๋อครับ
ลบเส้นคือถอยปรับมาครึ่งหนึ่ง
ศูนย์ ครับผม
คือ 0.25 ถูกไหม
ครับ
นะครับก็ แล้วยังไง
ครับ
เอาหยุดวิดีโอก่อนสิ ถึงไหนเมื่อกี้
ครับ ลบเส้นครับ
มีคนเดินตัดหน้านะเมื่อกี้เนี่ยมีคนตัดหน้ากล้องนะ
ครับ
ยังไงนะ
ถึงตอนลบเส้นครับ
ถึงเราเส้นลบเส้นยังไง
ก็ใช้ 0.25 ลบเส้นนะฮะ
แล้วมันนวลแล้วมันหายเส้นหายไหม
อ่าก็หายครับแล้วก็ใช้หวีเก็บอีกทีฮะ
หาย เก็บตรงกรอบทรงตรงไหนที่มันเป็นหลุมเป็นบ่อ
ครับผมเก็บรอบหัวครับ
แล้วเราไปออกหน่วยหรือว่าตัดผมหัวต่อไปจะจำได้ไหมเนี่ย
จำได้ครับ
จำไม่ได้นะ
ครับผม
มีความสำคัญไหมอ่ะตัดขาวนวลกลืน
สำคัญครับ
ทรงตำรวจทหารทรงนักเรียนถ้าเธอจำ วิธี ขั้นตอนเบสิก
ครับ
พื้นฐานการไถขาวนวลกลืนน่ะเราเอาไปใช้ได้กับทุกทรง
ครับผม
แม้กระทั่งรองทรงต่ำนะ ถ้าเราจำขั้นตอนตรงนี้ไม่ได้เนี่ยมันก็ตัดไม่ได้ แต่ถ้าเราขึ้นทรงด้วยหวีเลยก็ต้องชำนาญเรื่องหวีถูกไหมต้อง เก่งหวีเลย
ครับ
ลบเส้นด้วยหวีเล็กด้วย นั่นแหละหรือเดี๋ยวทุกวันนี้มันมีปัตเตอร์เลียนในการอะไร ถอยคันโยกก้านหูปรับใช่ไหมแทนหวีเล็กก็สะดวกหน่อยแต่ปัตเตอร์เลียนต้องคมและแรงนะมันถึงจะตวัดเข้าไปได้
ครับผม
ไม่งั้นดึงหัว จำมันได้ไหมที่วัดหนองใหญ่ที่ตไปตวัดขึ้นไปแล้วไปเจาะเฉาะหัวก็โชะหนึ่ง
ครับ
ลูกค้าไม่โวยวายเลยนะ
หัวเขาเป็นแผลครับ
แล้วก็นิ่ง เปล่าปัตเตอร์เลียนมันไปเกี่ยว เลือดเลย นั่นแหละ
มันหัวเขาลอกเลยครับ
แล้วไม่ผมพูดถึงเรื่องปัตเตอร์เลียนไปเกี่ยวหัวไปเกี่ยวหนังศีรษะขึ้นมาแล้วมันเลือด
อ๋อครับ
ไม่เกี่ยวกับหัวลอกไอ้ลอกก็คือลอกไป นะ ก็ เมื่อกี้เนี่ยเสียดายไม่มีเวลาถ่ายใช่ไหม
ครับ
ถ้าเห็นหน้างานแล้วมันก็จะ เห็นภาพที่ชัดกว่านี้
ครับผม
ก็ เรื่องตัดผม วันนี้เอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเน้นซอยผม
ครับผม
เดี๋ยวให้อาจารย์อูเขาสอนซ้ำใหม่
ครับ
เรายังไม่กล้าที่จะตัดเลยยังไม่มั่นใจเลย
ครับ
เป็นการไถปัตเตอร์เลียนขึ้นทรงอ่ะ มั่นใจมากกว่าการตัดอีกถูกไหม
ครับ
ที่นั้นต้องย้อนกลับไปหาวิธีการตัดซอยใหม่
ครับ
ซอยให้ใหม่ตัดตั้งแต่ผมยาวๆเลยผมอยู่ไหนเอามาดูดิ มันเลยเอาหัวนี้ออก ก็จะตัดตั้งแต่ยาวๆไปจนถึงสั้นเลย ไปจนถึงทรง skinhead นู่นเลย นะครับทรง mohawk เลย นะเดี๋ยว ซ้อมใหม่
ครับผม
มีให้เราซ้อมอีก2หัวนะนี่หัวที่2อีกหัวที่3อีก
ครับ
นะครับ เอาให้มันได้ ระวังนิ้วมือเตรียมเทนสมพาร์ทเตรียมพลาสเตอร์ไว้เป็นกล่อง
ครับผม
หนีบมือบ้างไหม
ก็หนีบบ้างครับ
หนีบบ่อยๆมันจะได้มีสติ
ครับ
นะเขาก็ฝากมา มันมีคนเขาฝากคอมเมนต์มานะเอาเครื่องพ่วงให้หน่อยดิ ผมแคปหน้าจอไว้อยู่ อยู่ในแกลเลอรี่อ่ะ น่าจะอยู่ในเครื่อง สี เขียว นะเขาฝากบอกมาว่าให้ช่างแจ็ค FC แฟนคลับนะ ให้ช่างแจ็คมีสติ ใจจดจ่ออยู่กับเส้นผมอยู่กับวิธีการตัดผม
ครับ
วันนั้นเป็นร้อนรนใช่ไหมมือไม้สั่นไปหมด
ฮะ
ไม่ได้สูบบุหรี่หรือเปล่า
เปล่าครับ
เป็นพาร์กินสันหรือเปล่า มีโรคประจำตัวไหม
เป็นไมเกรนกับภูมิแพ้
เป็นไมเกรนกับภูมิแพ้ เอาโรคเดียวก็พอเลือกเอาโรคไหน
มันเป็นทั้งสองอันนะ
ไม่ต้องเป็นทั้งโรคไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
เดี๋ยวยังมีโรคมะเร็งนะระวังนะสูบบุหรี่เยอะ
ครับผม
สูบมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่
อ่าม.4นะครับ
แอบสูบข้างโรงเรียนนะ หน้าห้องในห้องน้ำโรงเรียนไปสูบควันขโมงใช่ไหม
ครับผม
ก็ สูบได้ไม่ผิดกฎหมาย
ครับ
ก็อย่าไปมากกว่าบุหรี่แล้วกัน
ครับผม
หยุดไว้แค่บุหรี่ก็พอแล้ว แค่นี้ก็แย่แล้ว นะ ก็ ถ้าช่างใหญ่ถามอธิบายได้ ก็ตัดผมได้
ครับ
นะ
อาจารย์ผมยังไม่ค่อยคล่องไอเนี่ยการไล่เฟดแบบว่าผมต้องเริ่มจากยาวลงมาสั้นนะครับ
มันมีสองวิธี เฟียดหรือว่าไถขาวนนคืนเราจะขึ้นทรงขึ้นกรอบทรงก่อน
ครับ
ตัดจากข้างบนลงมาเมื่อกี้ ที่เราอธิบายคือเราตัดจากข้างบนลงล่างถูกไหม
ครับผม
ทีแรกเราไปกำหนดความขาว
ครับ
เพื่อ หาฐานความขาวก่อน
ครับผม
เสร็จแล้วเราก็ใช้รองฟันเบอร์หนึ่งครึ่ง
ครับ
ขึ้นความสูงของฐานกรอบทรง
ครับผม
แล้วค่อยๆลดรองฟันลงมาจาก2มาเป็น1ครึ่ง
ครับ
แล้วก็มาเป็นอะไรเบอร์
หนึ่งครับ
1แล้วก็มาเป็น 0.5 แล้วตัดจากบนลงล่างคือถอยหลังจากตั้งแต่ข้างบน
ครับผม
ลงมาข้างล่างใช่ไหมแล้วก็มาลบเส้น
ครับ ครับผม
แต่ถ้าเราจะตัดจากข้างล่างขึ้นบน ต้องเป็นหวีเท่านั้น
อ๋อครับ
ถ้าเป็นรองฟันน่ะ มันไปไม่ไหว
ครับ
เนื่องจากรองฟันเบอร์ 0.5 เนี่ย มันถี่
อ๋อครับ
แล้วมันเล็กเราจะไปดันผมหนาๆไม่ได้
อ๋อครับ
เพราะฉะนั้น จะตัดจากล่างขึ้นบนต้องขึ้นทรงด้วยหวีเท่านั้น
อ๋อครับ
ใช่ไหมที่เราซ้อมกันลองทรงสูงด้วยหวี
ครับ อ๋อครับผม
1 แนบ2ยก3รอยอันนั้นคือไถตั้งแต่ตีนผมขึ้นไปใช่ไหม
อ๋อครับ
นั่นแหละแล้วเราเก็บด้วย รองฟัน เล็กน้อยเบอร์1กับเบอร์
ครับผม
0.5 ก็จบ จำไว้ตลอดชีวิตบางคนก็เข้าใจเรื่อง
ครับ
ไถจากบนลงล่าง
ครับผม
บางคนก็เข้าใจเรื่องไถจากล่างขึ้นบน แต่ถ้าเราจะเก่งก็ต้องและเข้าใจก็ต้องไถจาก บนลงล่างหรือล่างขึ้นบนเราก็เข้าใจ
ครับ
ถูกไหม มันก็มีแค่นี้ผมก็จะให้เราซ้อมแค่ ไถจากบนลงล่างบ้าง ไถจากล่างขึ้นบนบ้าง
ครับ
ขึ้นกรอบทรงด้วยหวีก่อนก็ได้ ใช่ไหมด้วยกันอะไร หนึ่งแนบสองยกสามรอยอ่ะ
ครับผม
ตั้งหวี นอนหวี คว่ำหวีแล้วก็เอียงหวี ก็แค่นั้นเอง
ครับผม
แต่เรื่องซอยมันอ่อนก็ต้องซ้อมใหม่ ผมยาวๆซ้
ครับ
อมให้หนัก วันนี้อยากกลับบ้านกี่โมง
แล้ว4:30อะไรครับ
ก็ไม่รู้แล้วเนี่ยได้3 ชั่วโมงเองทั้งสูบบุหรี่ไปชั่วโมงนึงเนี่ย
ครับ
เท่ากับเราเรียนแค่2 ชั่วโมงนะ เรามาเที่ยงถูกไหม เราตัดไปชั่วโมงนึง ใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ย เราหยุดเบรกไปสูบบุหรี่ชั่วโมงนึง เท่ากับเวลาเรียนเราได้แค่2 ชั่วโมงนะ ผมรวมให้รวมสูบบุหรี่ไปแล้วชั่วโมงนึง ก็เป็น3 ชั่วโมง เราต้องเรียนไปถึง6 โมง ถึงจะครบ6 ชั่วโมง หรือชอบแบบไหนชอบเรียนวันละ2 ชั่วโมงแล้วกลับบ้านนอน
ไม่ครับ
ฮะ
เรียนเต็มมาแล้วครับ
เอากี่ชั่วโมง 6 โมงไหวไหม
ไม่ไหวครับ
เอา5 โมงไหวไหม
แล้วแหละครับ
5 โมงนะ
ครับผม
ผมก็ไม่อยากให้เรียนน้อยอยากให้เรียนเยอะๆหน่อย
ครับ
ไปออกหน่วยก็จะไปตัด2-3 ชั่วโมงเพื่อนๆก็ตัด3-4 ชั่วโมงเราไปตัดชั่วโมงครึ่ง
ครับ
เธอว่ามันมากหรือน้อยเขาอะ
น้อยครับ
น้อย
ครับ
ไปก็ไปสาย ผมถึงวัดแล้วต้องไปนั่งรอเราชั่วโมงครึ่ง ชั่วโมงครึ่งแล้วเขาจะเก็บของกลับบ้านอยู่แล้วเราเพิ่งไปแล้วใครจะอยู่อ่ะ
ฮะ
ชาวบ้านเขาก็หนีแล้วลูกค้าเราจะอยู่ไหมรอไหม
ไม่ครับ
ลูกค้ามีทั้งคนเร่ร่อน มีทั้งคนจนคนมีรายได้น้อย มีทุกประเภทเลย ถ้างั้นเราต้องไปปรับวิธีการเปิดร้านหรือทำงานก็คือ ไปหาร้านที่เขาเปิดร้านสายๆชีวิตเดียวกับเรา
ครับ
ไอ้พวกนกฮูก
ฮะ
เปิดช้าเปิดร้านสายๆบ่ายๆ แล้วไปปิดดึกๆเอา
ครับผม
เราจะไปสู้เขาไหวไหม5 ทุ่มเที่ยงคืน มันมีนะร้านประเภทร้านก็เปิดสาย
ครับ
เปิดสายปิดดึกเราไปหาแนวนั้น จะไปหาสมัครงานที่มันเปิดเช้า8 โมงปิด2 ทุ่มมันทำไม่ได้หรอกเขาไล่ออกไล่หนี นะแต่อันดับแรกก่อนที่จะไปทำงานก็ต้องเรียนให้มันเบสให้มันแม่นๆก่อนอ่ะเดี๋ยวไปซอยต่อวันนี้ขอบคุณช่างแจ็คลูกแม่เปียที่มา
ครับผม
เปลือยความจริงให้พี่น้องประชาชนเห็น ให้ ชอบไหมรายการแบบนี้ ชอบไหม
รายการอะไรครับ
เนี่ยรายการสอนตัดผมฟรี ตามติดชีวิตช่างใหม่ สูบบุหรี่ไปด้วยเรียนตัดผมไปด้วยมาสายไปด้วยชอบไหม
อ้าว
อายไหมอย่างนี้อายไหม
ทำไมอะไร
ไม่อายเหรอ
ครับ
ไปอายทำไมเราเรื่องจริงเลย
ฮะ
เราไม่ได้เมคหรือว่าไปปั้นแต่งใส่สีสันอะไร
ครับผม
เรื่องจริง ก็เอาเรื่องจริงมาพูด มันแหละ ไม่รู้จะทำยังไง ก็ต้องสอนกันต่อไปเรียนกันต่อไป นะก็อวยพรให้ช่างแจ็ค ลูกแม่เปหลานป้าหม่อน ตัดผมเก่งวันเก่งคืน เป็นครูบาอาจารย์เป็นเจ้าของร้านก่อนที่จะเป็นครูบาอาจารย์ก็ต้องไปหาประสบการณ์
ครับ
การทำงานอีก เรียนเบสิกทฤษฎีก็อยู่แต่แค่ห้องเรียน ไหนจะต้องไปทำงานอีก ไหนต้องหาประสบการณ์อีก ต้องเรียนให้หนักให้มันครอบคลุม อ่ะวันนี้ เดินถอยเดินทางกลับบ้านปลอดภัย
ครับผม
เรียนให้มันแม่น นะไม่มีใครอยากจะสอนซ้ำนะ
ครับ
อาจารย์อุ๊เขาอยากจะสอนซ้ำเธอหลายๆรอบเลย
ไม่ครับ
อาจารย์เบนเธอว่าเขาอยากจะสอนซ้ำเธอไหมบ่อยๆตอกย้ำอยู่นั่นแหละลองสูง
ไม่ครับ
เบอร์หนึ่งเขากล้าดูเธอไหมสอนมา20 กว่าวัน
ไม่ฮะ
สองคนนี้เขากล้าบ่นเธอไหมกล้าดูเธอไหม เขามีปากวะ
เออก็ดูบ้างครับ
รู้สึกมั้งไหม
รู้สึกครับ
นั่นแหละ นะ แล้วทำไมถึงกลัวผมทำไมถึงสั่นผมเพราะอะไร
อาจารย์ยืนพูดข้างหูผม
ฮะ
อาจารย์ยืนพูดข้างหูผม
ถ้าผมไปยืนอยู่ไกลๆ เรียนได้ไหม
ก็ได้ครับ
ตัดไปเลยแบ๊แจ้งแจ็คตัดไปเลยตัดไปเลยตัดไปเลย ผิดถูกตัดไปเลย ไปเฉี่ยวหูก็หายไปวันหนึ่งเราจะรับผิดชอบไง หนีบหูลูกค้าบ้างไหม
ยังไม่เคยฮะ
หนีบหูไหมไถปัตเตอร์เลียนลูกค้าเลือดออกหลายรอบแล้ว แหว่งก็เยอะ ให้ระวัง นะ วันนี้ลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ
ครับ
บ๊ายบาย